สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอกนะคะ ตามหาแอดมินน้อยนะคะ หายแวบไปเลยนะคะ มาถึงนะคะ หมด อิ่มละ แกงปลาเสื้อนั้นแซ่บจ้ะ เสื้อผักขมนะ
ผักขม
แซ่บแซ่บ
นั่นแหละ
แซ่บแซ่บจ้ะ
เมื่อหาเอกสารเพิ่นก็เอกจำนำเขา
อ๋อ
เพิ่นเก็บเอกสาร
ว่าจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงนะคะ โรงทำกับข้าวนะคะ ของโรงเรียนเนาะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ บ้านสรศรีนะคะ โรงเรียน ตอนนี้นะคะ ตามหามินน้อยนะคะ อันนี้เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเอาตอนนั้นที่ย่าจำได้ว่าเอาผักนะคะ ที่ป้าซื้อผักแล้วก็มามอบให้โรงเรียนนะคะ เป็นกะหล่ำ เป็นเสาธงนะคะ เสาธงหน้าโรงเรียน ตามหามินน้อยนะคะ เจอแล้ว สาธุ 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 แล้วก็เราก็มาเจอนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์นะคะ อันนี้แหละ
เขาตามหากัน
อ๋อ
เดินมาตั้งแต่นู้น
เหรอ จ๊ะเอ๋ มาอยู่นี่เอง
ย่าเห็นไหมว่าเขาเดินออกมากับหนูอะ
เห็นอยู่ ก็เลยเขาก็มินน้อยไปไหน มินน้อยไปไหน
มาที่โรงเรียนนี่แหละ ไปทุกห้อง
เหรอ
เออ แล้วก็
ไปทุกห้องเลยเหรอ
เออ แล้วก็มาเจอที่นี่ก็เลย เอ้า เดี๋ยวลงไลน์ก่อน เดี๋ยวเขาหากัน
อ๋อ เอ้ย
อยากโหน อยากโหน ย่าอยากโหน อ่ะ อยากโหน อ่ะ จับมือ เออ ติงแนง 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 อ่ะ ติงแนง ติงแนง เออ ติงแนง
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เออ
หนึ่ง สอง
จะได้โตโต จะได้โตโต
สาม
จะได้สูงสูง
เล่นอันไหนอีก
อ่ะ เล่นไหนอีกอ่ะ
นี้
อืม
จ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะย่าจับนะ ค่อยๆไปค่อยๆเดิน ค่อยๆไป อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งลงนะเดี๋ยวย่าไปรอจับก่อน อุ้ยเข้าไม่ได้
<laughs>
เอ้ย เข้าไม่ได้ <laughs> อย่าพึ่งลงมานะมิน อย่าลงอย่าลงมา อย่าลงไม่ลงไม่ลงลูกไม่ลงมันสูงมันสูงไม่เอา ได้แล้วมาลงมา
อืมเอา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 
ไปอันไหนอีก ไปอันไหนอีก
เอาเอาอืม
อันนี้อีก ขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้นขึ้นทางนี้ไม่ได้
ถ้าเรามีไว้ที่โคกหนองนาก็ดีเนี่ยสวนสนุกเนาะ
ไปเลย เนาะ
อืม
มีของเล่นให้เลี้ยงรองให้
อืม
เล่นเนาะ
อืม
เอาสวนเอาเครื่องแบบนี้ไปไว้ที่โคกหนองนา
ใช่
เวลา FC มาก็ได้เล่นกัน FC และลูกหลาน FC มาก็จะได้เล่นกันที่เขาจะมาเล่น
อืมแต่เราจะเอาแบบเป็นพลาสติกที่มันแข็งแรงหน่อย
เอาเป็นพลาสติกแล้วก็เอาเล็กๆเหมือนเท่ากับเอ็ดมินเล่น
เออ เออ เอาหมุนโลก
หนูอยากเล่นอันนี้
เล่นทุกอย่างเลยหล่อน
เล่นทุกอย่างเลย
เออ
อันนี้มันคืออะไรลูกอ่ะขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อน
โลกหมุน
ขึ้นก่อน
นี่นะคะ
นั่งนะเดี๋ยวย่าหมุนให้นะ
เอ้
หมุนนะ
ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เอ
บ๊ายบายป้าบ้านก่อนบ๊ายบายป้าบ้านก่อน
อ
บายนู่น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 อ่ะบาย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 มิน
นี่แล้วกล้องก่อน กลัวกลัว
อ่ะกลัวกลัวอ่ะลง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 ไม่เอา
อ่ะลงลงลงกลัว
มันกิน
เออ
ไม่เอากลัว ไหนรองเท้าหนูล่ะลูก
นะคะ นู่นอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อเป็นเครื่องบินเหรอ
อืม
อ๋อใช่ค่ะอันนี้มันเป็นเครื่องบินนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อ๋อแอดมินน้อยขึ้นไหน
อ๋อคือ
ขึ้นนี้เหรอคะเอามาจับจับ เป็นคนขับ อ๋ออาชีนั่งข้างหน้าหนูจะเป็นคนขับ
เออข้างหน้า <chuckles> ค่ะ
มันเป็นเครื่องบิน อ๋อ โอ้ยเลอะหมดแล้วเสื้อหนูนะลูกเอ้ย ไปเราไปเก็บมะกอกกันปะ
ไป ไปพอแล้วเดี๋ยวเขาปิดประตูเดี๋ยวเขาปิดประตูเร็ว
ให้หนูเล่นก่อน อ่ะบ๊ายบาย
บาย
โอ้ย อุ้ยนะ ไม่เอาลูกปะปะอันตรายไม่เอาปะมันสูงไหนไหนรองเท้าหนูล่ะ
โน่นอยู่ฝั่งโน้นย่าตรงโน้นน่ะ
ฝั่งโน้นเหรอ
หนูไงย่าไปเอารองเท้าแล้ว
ไม่เห็นนะ
ฮะ
ไม่เห็น
เอาเขาขึ้นตรงโน้นเลย
ไม่เห็นรองเท้ามินเลย
อ้าว
มินนะท่าไปไหน ไม่มี
ตอนที่เดินมาจากโรงเรียนมีรองเท้ามาหรือเปล่าวะ
ไม่เห็นหรอก ฮะ
เหรอหนูเดินตีนเปล่ามาเหรอยายก็ไปดูไปดูตรงโน้น ไปเดี๋ยวไปดูรองเท้าให้ก่อนนะ
ไปดูรองเท้าก่อนลูก รองเท้าหนูทอดไว้ไหนหนูจะถอดไว้ไหน
อ้าวสงสัยถอดไปที่โรงเรียนแน่เลย
ไปมาหาที่โรงเรียนป้าเดี๋ยวมันหาย
ไปดูก่อนดิ
มาเร็ว
นี่โอ้ยนิสัยดีมากเลยถอดเนี่ยตรงนี้เลยมา
อยากเล่นอีกอ่ะ
เล่นอีก
อ่ะไป
แม่เปรี้ยวจะกลับหรือเปล่าดูเขาเก็บเต็นท์แล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเขากลับเขาจะกลับไป เขาไม่รอเรานะเราจะไม่มีรถกลับนะลูก
เออ
ไป
นู่นนะ
ไป
เขาเก็บเต็นท์แล้วลูก
เล่นเล่นนี้ก็เก็บเขาจะเก็บเต็นท์แล้วเขาจะกลับแล้วลุงจะกลับแล้วไปพอแล้วไปพอแล้วลูก ไปกินไอติมเนาะ เล่นไหน
หมดแล้วขี้ทรายดีได้นุ่งกางเกงที่นี่มา ทำไมเห็นย่าเขาจูงมือหนูมาเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยๆก็เดินมาเดินมาแล้วมาหาเจ้า
เออ
ไม่เอาลูกปะปะกลับปะ ปะลุงป้ากลับแล้วป้าจะกลับไปแล้วหนูเขารื้อเต็นท์แล้วลูกปะ
ไปเขารื้อเต็นท์แล้ว
หนูป้าจะกลับปะเฮาแล้วเฮาจะไม่มีรถกลับแล้วปะลูกปะ
ไป
เนาะไปกี่ไปเนาะไปใส่รองเท้าแล้ว
อยากเล่นอันนี้อีก
โอ้
นี่นะคะชวนนางกลับนางไม่ยอมกลับนะคะสิ
ไม่มีอันจะกวาดนะ เกิดอะไรขึ้นนะคะนางไม่ยอมกลับ
เกิดอะไรขึ้น
อยากยกไปไว้ที่โคกหนองนาเนาะมินเนาะ
เออ
ยกไปไว้ที่โคกหนองนาเราเนาะ
เออ ถ้ามีโคกหนองนาเอมินก็สบายแล้วอยู่ตรงนี้
ให้เล่นอยู่
อืม
เล่นของเล่น
อืม
บ๊ายบาย
บายเอาบายใหม่บายบาย
จับหนูกลัวหนูตกกลัวหนูตกโอ้ย
เออ
อาชีพไม่ต้องจับหนูนะ หนูเก่งเหรอลูกหนูทำได้เหรอ ฮัลโหล จู
<laughs>
เล่นไหน เล่นอันไหนเล่นลูกโกลูกโลกนี่เหรอ เอาขึ้นมา อ่ะกลัวไม่ต้องขึ้น กลัว เขาก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะบ้านสฤษีเนาะไม่ใหญ่เนาะ
ใช่ ย่าลงยัง
อ่ะยังเลย